โอเค เดี๋ยวขออนุญาตคุณพี่เก็บข้อมูลลูกค้าของเรานิดนึงนะ อันนี้เนี่ยพี่รู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
ก็มาซุ่มมากันแล้วเนาะ
ก็ ดูมาเรื่อย
เออดูมากันเรื่อยๆนี่แหละ
ดูมาเรื่อยๆ ดูมากี่ร้านแล้วกว่าจะมาถึงร้านผม
เออ อ่าร้านอะไรที่เราไปดูวันนั้นอะวิทูลอะไรวะ
กี่ร้านไม่รู้หลายหลายร้านแล้วสามสี่ร้านแล้ว
เออ
สามสี่ร้านเนาะ
เออเออมาถูกใจร้านนี้แหละ
ครับผม อืม บ้านอยู่ที่ไหนกันนะครับ
บ้านคาค่ะ
บ้านคาราชบุรีนะครับผม อยู่ตะเข็บชายแดนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
ใช่ใช่
อืมครับผม อ๋อแล้วเพราะอะไรทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับร้านมานะรถบ้านของเรา
บริการดีพูดดีแล้วก็ถูกใจรถ
อื
เออ
ม ครับผม
<laughs> ดูเครื่องอะไรอะไรแล้วคือดูดีหมดทุกอย่างค่ะ
ครับผมไฟแนนซ์ง่ายไหม
ก็ง่ายนะ
ไม่ยุ่งยาก
อ่า
ของเราเป็นไฟแนนซ์ของ TTB
อ่าใช่
TTB
อ่า
ธนาคารทหารไทย น่าจะโอนเงินเข้ามาให้แล้วแน่เลย
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
โอเค
ลูก
เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะลูก
เรียบร้อยค่ะ
เงินเข้าเรียบร้อยครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก ถ้ามี10คะแนนเต็มพี่ให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนนครับ
10เต็มค่ะ
10เต็มไม่หักเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
โอเค เยี่ยมเลยพี่ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>